และสำหรับ episode นี้ ซึ่งถือเป็น episode ที่สองเกี่ยวกับเรื่องของความฉลาดทางด้านอารมณ์ ซึ่งรักบุญมีครีเอเตอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพัฒนาคุณภาพการบริการ และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เอช อาร์ ดี Service Excellence Specialist สำหรับ episode นี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับองค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ Element of Emotional Intelligence จากทฤษฎีเรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์ ที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางของดรเดเนียล โกเมน ซึ่งได้สร้างโมเดลความฉลาดทางด้านอารมณ์กับสี่องค์ประกอบที่ช่วยอธิบายได้ว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ทำงานและมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร จากภาพที่เห็น องค์ประกอบตัวแรกนั่นก็คือการรู้จักตนเอง Self Awareness ซึ่ง Self Awareness ก็คือ aware of yourself, your thoughts and feelings การรู้จักจัดการกับตนเอง Self Management ซึ่งก็คือ managing your behaviors ซึ่งมันก็คือ the choice about your actions ซึ่งหากเรามีสององค์ประกอบนี้ ทั้ง self awareness และ self management เราก็จะเป็นคนที่มีสมรรถนะภายในตัวเองที่เรียก personal competence หรือ internal competence แต่เราเป็นมนุษย์สังคม จากโมเดลภาพที่เห็น เรายังต้องอาศัยอีกสององค์ประกอบที่ช่วยเราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์นั่นก็คือ social awareness การรู้จักสังคมนั่นเอง ซึ่งความหมายของการรู้จักสังคมหรือ social awareness ก็คือ empathy towards others หรือ putting yourself into their shoes การรู้จักเอาใจเราไปใส่ใจผู้อื่นนั่นเองนะครับ และอีกองค์ประกอบหนึ่งนั่นก็คือ การรู้จักจัดการสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คน หรือที่เรียก relationship management ซึ่งความหมายของมันก็คือ relating with others การรู้จักเอาตัวเราเข้าไปสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น หรือ the relationship you create ซึ่งหากเรามีสององค์ประกอบนี้ การรู้จักสังคม social awareness และการจัดการสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คน relationship management เราก็จะเป็นคนที่มีสมรรถนะทางด้านสังคมที่เรียก social competence หรือ external competency นั่นเอง ฉะนั้นจากโมเดลที่เห็นเราสามารถจัดหมวดหมู่ของความฉลาดทางด้านอารมณ์ได้เป็นสองหมวดหมู่หลักประกอบด้วย สมรรถนะภายในตัวเอง personal competence และสมรรถนะทางด้านสังคม social competence สรุปกันอีกครั้งนะครับ การมีสมรรถนะภายในตัวเอง Personal Competence ต้องอาศัยสององค์ประกอบคือ การรู้จักตัวเอง Self Awareness การรับรู้ถึงความคิด Thoughts และความรู้สึก Feelings ของตัวเราเอง สอง การจัดการกับพฤติกรรมของตัวเราเอง Self Management การรู้จักเลือกใช้ปฏิบัติ เพื่อแสดงออกทางพฤติกรรม Choice and Actions และรวมถึงการมีสมรรถนะทางด้านสังคม Social Competence ซึ่งต้องอาศัยสององค์ประกอบคือ หนึ่ง การรู้จักสังคม Social Awareness ซึ่งการรู้จักสังคมก็คือ การรู้จักเอาใจเราไปใส่ใจผู้อื่น putting yourself in their shoes สอง การจัดการเรื่องสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คน Relationship Management ซึ่งหมายถึงการรู้จักสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น Relationship Building และเราลองมาทำ self check เกี่ยวกับการรู้จักตัวเอง ซึ่งเป็นองค์ประกอบตัวที่หนึ่งของความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือ Self Awareness กันนะครับ การรู้จักตัวเองถือเป็นองค์ประกอบแรกของความฉลาดทางด้านอารมณ์ เราสามารถเช็คตัวเราเองด้วยวิธีการง่ายๆ ว่าเรารู้จักตัวเองอยู่ระดับไหน ด้วยการลองตอบคำถามเหล่านี้นะครับ หนึ่ง เราเคยถามคนที่อยู่รอบข้างเราบ้างไหมครับว่าเขามองเราเป็นคนอย่างไร สอง เราเคยให้คนที่รู้จักเราให้ feedback เชิงลึกกับเราบ้างหรือเปล่า สาม เรารับรู้ถึงจุดเด่นและก็จุดด้อยของตัวเราเองบ้างหรือไม่ หากเราตอบไม่เคย หรือ no ในคำถามเหล่านี้ คุณอาจพลาดโอกาสดีๆ ในการยกระดับเรื่องการรู้จักตัวเองที่เรียก Self Awareness ซึ่งเป็นองค์ประกอบตัวที่หนึ่งของความฉลาดทางด้านอารมณ์ หรือบันไดขั้นที่หนึ่ง ซึ่งหากเราไม่มีบันไดขั้นที่หนึ่งก็ยากมากที่เราจะไปต่อบันไดขั้นที่สองเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการกับตัวเอง ซึ่งโทมัสคาร์ไลล์เจ้าของทฤษฎีมหาบุรุษ หรือที่เรียก Great Man Theory ซึ่งมีความเชื่อว่าความสามารถในการเป็นผู้นำนั้นมีมาแต่กำเนิด ได้กล่าวให้เราได้ขบคิดไว้ว่า ความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การที่คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณเองเลย The greatest of faults is to be conscious of none ซึ่งถือเป็นคำกล่าวที่คมคาย และชวนให้คิดถึงการตระหนักรู้ในตนเองอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ความหมายโดยในของคำกล่าวนี้คือ การไม่รู้จักตัวเองคือจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุด หากเราไม่เข้าใจตัวเอง ไม่รู้จุดแข็ง จุดอ่อน ความเชื่อ ค่านิยม หรือแม้กระทั่งอคติที่เรามี เราก็เหมือนคนตาบอดที่เดินอยู่ในโลก อาจตัดสินใจผิดพลาด ซ้ำรอยเดิม หรือไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างแท้จริง การไม่ตระหนักถึงความผิดพลาดของตนเองเป็นอันตราย เมื่อเราไม่รู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง หรือไม่ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราก็ไม่มีโอกาสที่จะแก้ไข ปรับปรุง หรือเรียนรู้จากมันได้ นั่นอาจนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่ในอนาคต และทำให้เราไม่เติบโต การรู้จักตัวเองนำไปสู่การพัฒนา การสำรวจและทำความเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง แม้จะเจอกับข้อบกพร่อง ก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการพัฒนาตนเอง การยอมรับและแก้ไขจุดอ่อน จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น และประสบความสำเร็จได้มากขึ้น สำหรับคำกล่าวนี้ก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการรู้จักตนเองที่เรียก self awareness หรือการตระหนักรู้ในตนเอง ซึ่งถือเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต การทำงาน และการเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น เรามาต่อกันที่องค์ประกอบตัวที่สองของความฉลาดทางด้านอารมณ์ คือการจัดการกับตัวเอง self management ซึ่งการจัดการกับตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของการมีสมรรถนะภายในตัวเอง การจัดการกับตัวเองเป็นเรื่องของการเลือกใช้ปฏิบัติ ในการสร้างปฏิสัมพันธ์ เป็นเรื่องของการเลือกใช้ทางปฏิบัติ หรือการเลือกวิธีการในการตอบสนอง ที่เรียก react or respond ต่ออารมณ์ของตัวเราเองนั่นเอง เราลองมาเช็คกันนะครับว่าเราสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเราเองได้ดีแค่ไหน กับคำถามเหล่านี้ หนึ่ง เคยคิดบ้างไหมว่า ฉันไม่น่าพูดประโยคนั้นออกไปเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลย และฉันจะพยายามไม่พูดแบบนั้นในครั้งถัดไปอีกแล้ว สอง คุณมุ่งพัฒนาตัวเองในบางเรื่องอยู่หรือไม่ สาม คุณได้ทำในสิ่งที่คุณพูดไว้หรือเปล่า อย่างที่เขาว่า Do you practice what you preach? เมื่อคุณเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ของตัวเอง คุณจะสามารถจัดการกับตัวเอง สำหรับการจัดการกับตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตัวเอง และเข้าใจสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ของตัวเราเอง เราก็จะสามารถจัดการกับตัวเราเอง โดยฉลาดในการเลือกทางเลือกในการตอบสนองเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ซึ่งการจัดการกับตัวเองก็เป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญของการมีสมรรถนะภายในตัวเอง การเลือกช้อยหรือทางเลือกในการตอบสนองต่ออารมณ์ของเรา ถือเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนและให้ความใส่ใจ สำหรับคำถามที่ว่าเคยคิดบ้างไหมว่าฉันไม่น่าพูดประโยคนั้นออกไปเลย เชื่อว่าแทบทุกคนเคยมีประสบการณ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่อารมณ์ชั่ววูบพาไป หรือการไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อนพูด ทำให้คำพูดของเราอาจทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่น หรือส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ หรือแม้แต่กระทั่งทำให้รู้สึกผิดและเสียใจในภายหลัง การตระหนักถึงความผิดพลาดในการสื่อสารเช่นนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการพัฒนาการจัดการกับตัวเองนะครับ สำหรับคำถามที่สองที่ถามว่าคุณมุ่งพัฒนาตัวเองอยู่หรือไม่ โดยทั่วไปแล้ว มนุษย์เรามักมีความปรารถนาที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การทำงาน ความสัมพันธ์ หรือความรู้ความสามารถ การมุ่งพัฒนาตัวเองแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในการเติบโตภายใน และเป็นส่วนสำคัญของการจัดการกับตัวเอง เพราะการพัฒนาตัวเองมักจะมาพร้อมกับการเรียนรู้ที่จะจัดการกับภาวะอารมณ์หรือพฤติกรรมของตัวเราเองให้ดีขึ้น และสำหรับคำถามที่สาม คุณได้ทำในสิ่งที่คุณได้พูดไว้หรือเปล่า การทำในสิ่งที่เราพูดไว้ หรือการรักษาคำพูด เป็นอีกหนึ่งด้านที่สำคัญในการจัดการกับตัวเราเอง มันเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ และความเคารพต่อตนเองและผู้อื่น การที่ไม่สามารถทำตามที่เราพูดไว้ อาจส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจหรือที่เรียก trust และความน่าเชื่อถือ credibility รวมถึงสัมพันธภาพที่เรามีกับผู้อื่น การพยายามทำในสิ่งที่เราพูดจึงเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการพฤติกรรมของเราให้สอดคล้องกับเจตนาและความตั้งใจของเรา ซึ่งประเด็นต่างๆเกี่ยวกับการจัดการกับตัวเองที่เราควรคำนึงถึง คือการเข้าใจตัวเองและสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ ถือเป็นรากฐานสำคัญของการจัดการกับตัวเราเอง เมื่อเรารู้ว่าอะไรเป็นสวิตช์ที่จุดประกายอารมณ์ของเรา เราก็จะสามารถเตรียมตัวรับมือ หรือหลีกเลี่ยงสถานการณ์เหล่านั้นได้ รวมถึงการเลือกทางเลือกที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เมื่อเราตระหนักถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้น การจัดการกับตัวเองคือการมีสติและไตร่ตรอง เพื่อเลือกวิธีการตอบสนองที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง และผู้อื่นในระยะยาว ซึ่งแน่นอน การจัดการกับตัวเองจึงเป็นกระบวนการในการเรียนรู้และฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ไม่มีใครสามารถจัดการกับอารมณ์และพฤติกรรมของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดเวลา แต่การตระหนักถึงความสำคัญของมันและการพยายามพัฒนาอยู่เสมอ จะนำไปสู่การมีสมรรถนะภายในที่เข้มแข็งขึ้นอย่างแน่นอน มาต่อกันที่องค์ประกอบตัวที่สามนั่นก็คือการรู้จักสังคม Social Awareness ซึ่งการรู้จักสังคม เดล คาร์เนกี้ก็ได้กล่าวว่า เมื่อต้องติดต่อกับผู้คน จงจำไว้ว่าคุณไม่ได้พูดคุยอยู่กับสิ่งมีชีวิตที่เน้นเพียงเรื่องของเหตุและผล แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์และความรู้สึก When dealing with people, remember that you are not dealing with creatures of logic, but creatures of emotion. ซึ่งการรู้จักสังคมที่เรียก social awareness ก็คือความเข้าอกเข้าใจ ความรู้สึก มุมมอง รู้จักเอาใจเราไปใส่ใจผู้อื่น พยายามที่จะเข้าใจ ความจำเป็น needs ความต้องการ wants ความคาดหวัง expectations และภาวะอารมณ์ emotions ของผู้อื่น เพื่อสร้างความสามารถในการแสดงให้เห็นถึงความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ซึ่งคำพูดของเดล คาร์เนกีก็ทำให้เราตระหนักว่า เวลาที่เราสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คน เราไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์กับเครื่องจักรกลที่ใช้แต่ตรรกะหรือเหตุและผลเพียงอย่างเดียว แต่เรากำลังสร้างปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตที่มีอารมณ์ เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนพฤติกรรม เป็นหัวใจของการสร้างสัมพันธภาพที่ดี และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการรู้จักสังคมหรือ Social Awareness ก็คือ หนึ่ง การเข้าอกเข้าใจความรู้สึกหรือ Empathy ซึ่งคือความสามารถในการรับรู้และเข้าใจว่าผู้อื่นกำลังรู้สึกอย่างไรในสถานการณ์นั้นๆ เข้าใจมุมมอง Perspective Taking มองสิ่งต่างๆจากมุมของผู้อื่นได้ รู้จักเอาใจเราไปใส่ใจผู้อื่น Putting yourself in their shoes ลองคิดและรู้สึกเหมือนกับที่ผู้อื่นรู้สึก พยายามที่จะเข้าใจความจำเป็น needs ความต้องการ wants ความคาดหวัง expectations และภาวะอารมณ์ emotion ของผู้อื่น ลงลึกไปถึงสิ่งที่ขับเคลื่อนการกระทำและความรู้สึกของพวกเขา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญของการรู้จักสังคม ซึ่งนำไปสู่ความสามารถในการแสดงให้เห็นถึงความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง เมื่อเรามีความตระหนักรู้ทางสังคม เราจะสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราสามารถปรับวิธีการพูดและแสดงออกให้เหมาะสมกับอารมณ์และสถานการณ์ของอีกฝ่าย เราสามารถสร้างสัมพันธภาพที่แข็งแกร่งขึ้น โดยการแสดงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งจะช่วยสร้างความไว้วางใจและความรู้สึกที่ดีต่อกัน เราสามารถแก้ไขความขัดแย้งได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการเข้าใจมุมมองของทุกฝ่าย ช่วยหาทางออกที่ยุติธรรม และเป็นที่ยอมรับได้ง่ายขึ้น เราสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้น การเข้าใจความต้องการและความคาดหวังของเพื่อนร่วมงาน ช่วยการทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น และการรู้จักสังคมก็จะช่วยเราเป็นผู้นำที่ดีขึ้น เพราะเราเป็นผู้นำที่มีความตระหนักรู้ทางสังคม ซึ่งจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเข้าใจความต้องการของทีมได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและความแตกต่าง การพัฒนาความตระหนักรู้ทางสังคมจึงเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ มันช่วยเราสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างแท้จริง และสร้างสังคมที่มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันเพิ่มมากยิ่งขึ้น สำหรับข้อมูลที่อยากให้เพิ่มเติมในส่วนของการรู้จักสังคมก็คือเรดาร์ทางด้านอารมณ์ที่เรียก Emotional Radar จงจำไว้ว่าความเข้าอกเข้าใจของผู้อื่น คือเรดาร์จับภาวะอารมณ์ หรือ emotional radar ไม่ใช่การแสดงออกความรู้สึกเหมือน หรือการมีความหลากหลายทางด้านอารมณ์ที่เรียก sympathy or compassion แต่มันคือความเข้าใจว่าอะไรคือความต้องการหรือ want ของผู้อื่นในสถานการณ์นั้นๆ เราต้องสามารถจับสัญญาณทางด้านอารมณ์ที่ผู้อื่นได้ส่งออกมา เรื่องจริงที่ใช้กับลูกค้าของเรา เรื่องจริงที่ต้องใช้กับพนักงานของเรา แล้วเรามีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากแค่ไหน นั่นก็คือเรื่องของ emotional radar หรือ radar ทางด้านอารมณ์ ซึ่งก็มีบางคำถามที่เราอาจต้องพิจารณาเพิ่มมากขึ้นดังนี้นะครับ หนึ่ง คุณรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือเปล่า เราเรามาทำ self check เกี่ยวกับคุณสมบัติในการรู้จักสังคมหรือ social awareness กันนะครับ หนึ่ง คุณรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราได้ดีเพียงใด สอง คุณเคยพยายามเข้าใจคนอื่นหรือไม่ว่าเขามีที่มาที่ไปหรือ background อย่างไร สาม คนอื่นมองว่าคุณเข้าใจพวกเขาหรือไม่ ซึ่งหากเราพยายามถามสามคำถามนี้กับตัวเราเอง ก็จะช่วยเรามีความเข้าใจว่าอะไรคือความต้องการของผู้คนในสถานการณ์นั้นๆ การมองให้ลึกไปว่าสิ่งที่พวกเขาพูดหรือแสดงออก พยายามที่จะเข้าใจว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมหรือคำพูดเหล่านั้น ก็จะช่วยให้เราตอบสนองได้อย่างเหมาะสมและตรงจุดมากยิ่งขึ้น และสำหรับการจับสัญญาณทางด้านอารมณ์ที่ผู้อื่นได้ส่งออกมา การสังเกตไม่เพียงแค่คำพูด แต่รวมถึงภาษากาย น้ำเสียงและสีหน้า ก็จะช่วยให้เราสามารถประเมินภาวะอารมณ์ของเขาได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับเรื่องจริงที่ต้องใช้กับลูกค้าของเรา ในโลกธุรกิจ การเข้าใจอารมณ์และความต้องการของลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความพึงพอใจ ความภักดี และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในระยะยาว และเรื่องจริงที่ต้องใช้กับพนักงานของเรา ในสภาพแวดล้อมการทำงาน การเข้าใจอารมณ์และความต้องการของพนักงานก็จะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นบวก ส่งเสริมความร่วมมือ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และสำหรับคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเรามีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากแค่ไหน เป็นคำถามสำคัญ และควรถูกนำมาพิจารณาอย่างจริงจัง ด้วยการประเมินตัวเองในด้านนี้ ซึ่งการจัดประเมินตัวเองเกี่ยวกับคำถามนี้ว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากแค่ไหน ต้องอาศัย หนึ่ง การสังเกตปฏิกิริยาของผู้คนต่อการกระทำและคำพูดของเรา สอง ขอความคิดเห็นจากคนที่เราไว้ใจ สาม พิจารณาผลลัพธ์ของการสื่อสารของเรา สี่ ฝึกการฟังอย่างตั้งใจและการสังเกต ซึ่งการตระหนักถึงระดับความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นของเราในปัจจุบัน จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการพัฒนาทักษะนี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะยิ่งเรามีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดี และสร้างความสำเร็จกับผู้อื่นได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ และสำหรับองค์ประกอบตัวที่ สี่ ของความฉลาดทางด้านอารมณ์ นั่นก็คือการจัดการเรื่องสัมพันธภาพที่ดี Relationship Management ซึ่งการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้คนต้องอาศัยทั้ง สาม องค์ประกอบแรก คือการรู้จักตัวเอง Self Awareness การรู้จักจัดการกับตัวเอง Self Management และการรู้จักสังคม Social Awareness ซึ่งคุณสามารถตรวจสอบตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการจัดการสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ด้วยคำถามเหล่านี้ คุณทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีแค่ไหน คุณสร้างสัมพันธภาพที่ดี มีประสิทธิภาพกับผู้คนได้ดีแค่ไหน และคุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ กรณีหัวหน้าต่อว่าคุณ หรือกรณีเพื่อนร่วมงานทำให้คุณโกรธ หรือการโต้เถียงกับเพื่อนร่วมงาน คุณเคยลองสังเกตอารมณ์ของตัวเองในวันนั้นทั้งวันบ้างหรือไม่ว่าเป็นอย่างไร บางทีคุณอาจพบว่ามันทำให้คุณตกอยู่ในอาการหัวเสียไปเลยทั้งวัน ซึ่งแน่นอนว่าเราแต่ละคนก็คงเคยตกอยู่ในภาวะอารมณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้ง ซึ่งอาจจะมีความถี่ไม่เท่ากัน และเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เคยสังเกตถึงผลกระทบต่อการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นบ้างหรือไม่ เกี่ยวกับเรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์ สามารถช่วยเราเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หรือแม้แต่ความท้าทายในเรื่องต่างๆ ซึ่งเราอาจต้องรู้ว่าตัวเราเอง หนึ่ง ต้องรีบพัฒนาเกี่ยวกับองค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ตัวใดเร่งด่วนที่สุด สอง ลองถามตัวเองว่าองค์ประกอบแต่ละตัวสร้างความท้าทายให้กับตัวเราเองอย่างไร สาม คุณจะฝึกฝนให้มีทักษะในแต่ละองค์ประกอบได้อย่างไร สี่ คุณจะใช้เรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรได้อย่างไร ซึ่งเมื่อมาถึงตรงนี้นั่นคือ สี่ คำถามที่เราจะต้องถามตัวเองหลังจากที่เราเรียนรู้ สี่ องค์ประกอบที่ช่วยให้เราเป็นคนมีความฉลาดทางด้านอารมณ์ ทั้งนี้ก่อนที่จะจบ episode ที่ สอง นี้หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สี่ องค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ รวมถึงโมเดลของความฉลาดทางด้านอารมณ์สำหรับข้อมูลที่รักบุญมีครีเอเตอร์อยากให้เพิ่มเติมสำหรับ episode นี้ก็คือ ความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้หมายถึง emotional intelligence is not การเป็นคนใจดี being nice การมีอารมณ์เวลาทำสิ่งใดๆ being emotion ทำอะไรโดยใช้อารมณ์เป็นตัวนำ giving free rein to feelings ความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ขึ้นอยู่กับเพศ gender based ความฉลาดทางด้านอารมณ์ไม่ได้สืบทอดทางพันธุกรรม fixed genetically หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสี่องค์ประกอบของความฉลาดทางด้านอารมณ์ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์ในที่ทำงาน หรือความฉลาดทางด้านอารมณ์กับหัวหน้างาน Emotional Intelligence for Leaders